ในแสงไฟสลัวสัวจากคอนโซลหน้ารถที่สะท้อนในกระจก ผมเห็นใบหน้าของเธอ ใบหน้าที่ซีดขาวเหมือนกระดาษ ริมฝีปากเขียวคล้ำ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ดวงตาของเธอ มันโบลึกเข้าไป เป็นเบ้าตาดำๆที่ว่างเปล่า แล้วเธอก็แสยะยิ้มให้ผม เป็นรอยยิ้มที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดในชีวิตที่ผมเคยเห็น แล้วเสียงที่แหบพร่าเหมือนเสียงลมก็ดังขึ้นในรถ เสียงที่ไม่ได้มาจากลำโพง แต่ดังอยู่ข้างๆหูผมเลย จะรีบไปไหนเหรอ ยังไม่ถึงที่เลย วินาทีนั้นผมไม่คิดอะไรอีกแล้วครับ ผมเหยียบคันเร่งมิดไมล์ ขับรถเหมือนคนบ้า ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ผมได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักเย็นๆ ดังมาจากเบาะหลังตลอดทาง ผมไม่กล้ามองกระจกอีกเลยแม้แต่แวบเดียว ตาก็จ้องมองไปข้างหน้าอย่างเดียว ผมขับแบบนั้นมาเกือบครึ่งชั่วโมง จนเห็นแสงไฟจากปั๊มน้ำมันข้างหน้า ผมรีบเลี้ยวรถเข้าไปจอดที่หน้ามินิมาร์ททันที พอรถจอดสนิท ผมก็รีบเปิดประตูวิ่งออกมาจากรถแบบไม่คิดชีวิต ผมยืนหอบอยู่ข้างนอกสักพักใหญ่ๆ ก่อนจะรวบรวมความกล้าเดินไปดูที่เบาะหลังรถตัวเอง มันว่างเปล่าครับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แต่เบาะหลังตรงที่ผมนั่งเห็นเธอนั่ง มันเปียกชุ่มด้วยน้ำ และกลิ่นน้ำหอมฉุนๆ กับกลิ่นอับชื้นนั่นก็ยังคงคลุ้งอยู่ในรถไม่จางหายไปไหน หลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่กล้าขับรถคนเดียวตอนกลางคืนอีกเลยครับ ทุกวันนี้ถึงจะเป็นตอนกลางวันแทรกๆก่อนจะสตาร์ทรถ ผมก็ยังต้องหันไปมองเบาะหลังซ้ำๆ เพื่อให้แน่ใจว่ามันว่างจริงๆ เพราะผมกลัวเหลือเกินครับ กลัวว่าจะได้ยินเสียงแหบพร่าเสียงนั้นกระซิบขึ้นมาอีกครั้งว่า ยังไม่ถึงที่เลย ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้